หลังจากที่เราล้างมือเรียบร้อยแล้วและสวมถุงมือนะคะให้เรียบร้อยนะคะหลังจากนั้นนะคะก็รัด tourniquet นะคะ โดยการใช้นิ้วเรานะคะ support ไว้นิดนึงนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ tourniquet หนีบเนื้อคนไข้นะคะหลังจากนั้นนะคะก็เลือกเส้นเจาะนะคะโดยปกติเราจะให้เลือกเส้น median vein นะคะ median vein คือเส้นกลางนะคะเส้นนี้จะอยู่บริเวณผิวๆนะคะเจาะแล้วคนไข้จะรู้สึกเจ็บน้อยที่สุดนะคะพอเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะก็ paint แอลกอฮอล์นะคะการ paint แอลกอฮอล์นะคะต้อง paint จากจุดศูนย์กลางวนออกสู่ด้านนอกนะคะหรือ paint ขึ้นลง scrub ขึ้นลงก็ได้นะคะแล้วแต่ความถนัดนะคะแต่น้ำหนักที่เราลงนะคะต้องมีน้ำหนักนะคะที่สำคัญคือควรพลิกสำลีออกมาดูด้วยนะคะว่ามันดำไหมนะคะถ้าดำให้เปลี่ยนสำลีก้อนใหม่และเช็ดทำความสะอาดนะคะ อีกครั้งหนึ่งนะคะหลังจากนั้นนะคะก็ควรที่จะปล่อยให้แอลกอฮอล์แห้งเองนะคะห้ามเป่าห้ามพัดห้ามโบกใดๆทั้งสิ้นนะคะและขั้นตอนในเรื่องของการเตรียมเข็มนะคะการเตรียมเข็มนะคะรบกวนดูวัน expire นะคะและบิดให้ขาดด้วยตัวเราเองนะคะหลังจากนั้นนะคะก็สวมเข้ากับตัว holder นะคะในส่วนของ holder เองเป็นลักษณะหมุนเป็นเกลียวนะคะหมุนเข้าด้วยกันนะคะเสร็จสรรพเรียบร้อยนะคะก็ดูนะคะที่จุดตัดนะคะจุดตัดปลายเข็มนะคะจะมีจุดสีดำๆบ่งบอกว่าปลายตัดเข็มอยู่ด้านไหนหลังจากนั้นก็ปลดเข็มออกนะคะโดยการขยับขึ้นนิดนึงแล้วทิ้งออกเลยนะคะเพื่อป้องกันไม่ให้ปลายเข็มนะคะไปสะกิดปอกนะคะ หลังจากนั้นนะคะก็แทงเข็มนะคะโดยการ fix เนื้อคนไข้ให้ตึงนะคะแทงเข็มลงไปนะคะโดยหันปลายตัดเข็มขึ้นทุกครั้งนะคะองศาในการแทงนะคะเส้นลึกจะต้องยก holder ขึ้นนิดหนึ่งนะคะองศาอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสามสิบ องศานะคะหลังจากนั้นนะคะก็ดันหลอดนะคะการดันหลอดนะคะนิ้วโป้งให้ดันที่ก้นหลอดนิ้วชี้กับนิ้วกลางให้เกี่ยวปีก holder ไว้ลักษณะคล้ายการฉีดยานะคะ และประคองไว้นิดนึงนะคะเลือดก็จะไหลเข้าสู่หลอดโดยตรงและก็จะหยุดของมันเองนะคะระหว่างนี้เราสามารถที่จะคลาย tourniquet ได้นะคะ ได้เลือดเต็มแล้วนะคะก็ปลดออก นะคะแล้วหลังจากนั้นก็อย่าลืม mix เลือดด้วยนะคะต่อด้วยหลอดที่สองนะคะ ทำเช่นเหมือนกับหลอดแรกนะคะโดยการดันนิ้วโป้งที่ก้นหลอดนะคะ เมื่อได้ครบทุกหลอดแล้วนะคะก็สามารถที่จะปลด tourniquet ออกได้เลยนะคะ และนะคะดึงทิ้วออกมานะคะ ทุกครั้งนะคะก่อนที่จะดึงเข็มออกมา และ stop bleed นะคะโดยการใช้สำลีนะคะวางไว้แล้วก็ดึงเข็มออกมาและให้คนไข้กดแน่นๆนะคะห้ามพับแขนนะคะหลังจากนั้นนะคะเราก็ทิ้งเข็มนะคะพร้อมกับ holder ที่กระป๋องทิ้งเข็มได้เลยหลังจากเลือดหยุดไหลแล้วก็สามารถที่จะปิดพลาสเตอร์ให้คนไข้ได้นะคะ